สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภวินี ตัตยกจรเลิศ ชื่อเล่นชื่อพานะคะ สัดส่วน 35 25 34 สูง 165 เซนติเมตรค่ะ นิสัยส่วนตัวของพานะคะ พาก็จะเป็นคนตรงๆ ร่าเริงแจ่มใส เป็นกันเอง คุยง่ายนะคะ เอกลักษณ์ของพานะคะ ก็จะเป็นขาวสวยหมวยอึมนะคะ ตอนนี้ที่เป็นเทรนด์อยู่ ก็จะหน้าแบบเกาหลีเกาหลี แล้วก็สัดส่วนแบบว่าอึมๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าคนเนี่ยสนใจเยอะ คนไทยชอบผู้หญิงขาวๆหมวยๆสวยๆอึมๆนะคะ ส่วน งานอดิเรกนะคะ พาก็จะถ้าเกิดว่าไม่มีอีเวนต์ไม่มีการทำงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พาจะนอนค่ะ หรือไม่ก็เล่นกับนก เพราะว่าเลี้ยงนกไว้2ตัวนะคะ เป็นนกหงส์หยกค่ะ ส่วนวันนี้นะคะพามาถ่ายแบบให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ BananaBooster นะคะ ซึ่งเป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ชายนะคะ ส่วนที่ว่าทำไมพาถึงมาถ่ายแบบให้กับอาหารเสริมยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าพาคิดว่าการถ่ายแบบเนี่ยเป็นศิลปะที่สวยงามนะคะ พาชอบถ่ายรูป แล้วพาก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนเห็นรูปพาเนี่ยแล้วแบบมีรอยยิ้มนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะที่ Facebook BananaBooster ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.bananabooster.com เพียงแค่มี BananaBooster พกติดกาย ก็สบายใจในทุกจังหวะของชีวิต